And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light.
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับซีซั่นที่ แปดสิบแปด ซีซั่น full ตำนาน Legend Player การ์ดสีทองล้วนนะครับเรามาดูคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างคุณภูครับแชมป์เก่าหนึ่งสมัยและนี่เป็นการเข้าชิงแชมป์ครั้งที่สี่นะครับจะได้แชมป์สมัยที่สองหรือเปล่านะครับพบกับคุณดีมครับนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกของคุณดีมนะครับใครจะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมภูผาจากคลับ เอส เอ็ม อาร์ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมกระต่ายน้อยมาจากกับสี่กุมารฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
มาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งคุณภูใช้แผนเดิมแล้วก็นักเตะชุดเดิมจากรอบรองชนะเลิศนะครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับคู่เซนเตอร์โซคัมเบลกับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับแบ็กซ้ายขวาตำนานบราซิลนะครับทางซ้ายโรเบโตคาร์ลอสทางขวามาร์กอสคาฟูมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวลากับแฟรงค์ไลกาดครับมิดฟิลด์ตัวกลางเดวิดเบคแฮมตัวรุกนะครับโยฮันครัฟคู่หน้าเป็นคู่เดิมครับคาวไฮลูมินิเก้กับโยฮันครัฟนะครับนักเตะตำนานก็จะได้ชุดประมาณนี้แหละครับผมฝั่งคุณดีมก็ใช้แผนเดียวกันโค้ชคนเดียวกันด้วยนะครับ back four เนี่ยต่างกันที่แบ็คขวานะครับก็เป็นเปาโลมาดินีของคุณดีมนะครับที่เหลือเหมือนกันเลยปีเตอร์เช็คแคมเบลเบคเคนบาวเออร์คาร์ลอสครับมิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นปาติกเวล่ามิดฟิลด์ตัวกลางเดวิดเบคแฮมเจอรหัสครับตัวรุกสามประสานหน้าเหมือนกันเลยนะครับโยฮันครัฟคู่หน้าเฟอร์นันโดตอเลสคาวไฮลูมินิเก้นะครับผมเรียกได้ว่านักเตะแผนการเล่นโค้ชเหมือนกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทีนี้ก็มาดูกันว่าจังหวะในเกมจะเป็นยังไงนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณภูจะเป็นผู้เขี่ยก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีแดงแมนยูหลุดมาแล้วตอเลสเอาก่อนเลยครับหนึ่งลูกโอ้โห โอ้ยไม่ได้ให้ตั้งตัวเลยครับเฟอร์นันโดตอเลสครับยิงขึ้นนำให้กับคุณภูก่อนเลยฮะเล่นกัน สามสี่ คนนะจังหวะเขี่ยแล้วไหลให้กับตอเลสครับเป็นคนจบนะครับ อ่าบางคนบอกว่าเบื่อแผนนี้เหลือเกินครับอ่าจริงๆก็เราไม่ได้บังคับแผนการเล่นของผู้เข้าแข่งขันเนาะและอีกอย่างหนึ่งซีซั่นนี้เป็นซีซั่นตำนานนะจะเอามาเล่นปีกมันก็แหมมีตำนานที่เล่นปีกได้กี่คนเลยครับใช่ไหมเราก็ต้องใจเขาใจเรานะเข้าใจผู้เข้าแข่งขันด้วยนะฮะซีซั่นกำหนดมาแบบนี้ก็ต้องเลือกชุดที่ดีที่สุดแผนการเล่นที่ดีที่สุดที่ตัวเองจะเค้นความสามารถออกมาได้มากที่สุดเลยครับ แม่เราจะแบบไปหาความแปลกใหม่ทุกแมตช์ทุกคนเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วครับทุกเกมมันมี meta ของมันอยู่แล้วฮะ โอ้ยหลุดได้เหมือนกันแล้วไม่โอ้คุณดีมตีเสมอได้ <laughs> เสียงเหวอเลยผม พลิกสวยมากครับตอเลสดูฮะแล้วให้ลูมินิเก้ยืนโล่งๆอยู่คนเดียวครับ เหมือนทิ้งสมอปักหลักรอตอเลสจ่ายบอลเลยครับดูฮะหมุนหนีแคมเบลครับแล้วให้ลูมินิเก้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยฮะ เสร็จเลยครับเอาละครับคุณดีมตีเสมอได้แล้วครับคุณดีมเนี่ยโอ้โหเคยลงแข่ง บี ซี แอล มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับเคยได้อันดับที่สามซีซั่นที่สิบสี่เลยนะเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนนั้นเป็น PES สองพันสิบเก้านะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ลงแข่ง บี ซี แอล กับเรามายาวนานนะครับ อาจจะมามาแข่งแข่งหายหายนะแต่ก็สุดท้ายก็กลับมาครับไม่ได้หนีไปไหนฮะยินดีต้อนรับกลับเสมอครับ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> คนละเรื่องละ หมุนได้ครับตอเลสให้ เหนื่อยโยฮันครับลูมินิเก้โอกาสของคุณภูยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้เซฟเลยครับปีเตอร์เช็ค สองประตูต่อหนึ่งครับยิงมุมแคบเสาแรกไปเลย โอ้จ่าย แคมเบลเอาไม่อยู่อีกแล้วครับ แล้วยิงยัดไปที่เสาแรกปีเตอร์เช็คล้มตัวเซฟไม่ทันเอาละครับสองประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่สิบ คุณภูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วจ่ายพลาดแล้วครับคุณดีม ไหลกาดงัดตรงนี้ลูมินิเก้หลุดอีกแล้วจับแล้วแต่งแล้วยิงโอ้ สามหนึ่งครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจังหวะเคลียร์ของคุณดีมครับแต่เสียบอลไวแล้ว เห็นลูมินิเก้ขยับนะครับไม่มีธงฮะจับบอลแรกสวยมากครับดูดบอลลงแล้วแต่งนิดเดียวฮะยิงเล่นทางปีเตอร์เช็คก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่หมดสิทธิ์ครับ สามหนึ่ง วางสลับเสียหรือเปล่าครับไม่เสียยังได้อยู่ที่ตอเลสจะคืนที่เบคแฮมเสร็จรายการเลยครับ คุณภูมาอีกแล้วครับตอเลส ลูมินิเก้ ซ้ายมีแต่เลือกมาที่เฟอร์นันโดตอเลสหลุดแตะแล้วแต่งแล้วยิงโอ้ สี่หนึ่งครับ อะไรครับเนี่ย โอ้แทงเป็นหลุด ตักเป็นหลุดแล้วยิงเป็นตุงโอ้โห สี่หนึ่งครับสิบห้านาที สิบห้านาทียิงห้าลูกครับคุณภูสี่ไปแล้วจังหวะนี้ตอเลสไม่ได้แล้วครับต้อง วนกลับมาก่อนเอ้าโอ้ยจับบอลยาวบอลออกหลังไปเลยครับ โอ้โดนไปรัวๆเลยครับคุณดีม คู่ชิงชนะเลิศซะด้วยครับแล้วแข่งนัดเดียวนะครับไม่มีแก้ตัวเย่าเยือนนะฮะ แต่รอบรองเนี่ยคุณดีมไม่ได้ใช้โค้ชคนนี้นะครับพี่โลนซ่ามาใช้ตอนนัดชิงนะ คาฟูโอ้ยเสียบอลแล้วครับเบคแฮมเอาละเป็นโอกาสของคุณดีมที่จะ ทำประตูตีตื้นมาลูมินิเก้โดนลุมสามคนโอ้ยังมุดมาได้ครับลูมินิเก้มุดมุดกลับมาครึ่งสนามเลยเบคแฮมซ้ายมีเติมครับคาร์ลอสหรือตัวคาร์ลอสบอลบอลโดนแขนด้วยครับ <laughs> ไม่มีแฮนด์บอลเบคแฮมคืนหรือตัวคาร์ลอสเข้าซ้ายเปิดทันทีเตะอัดจุกไปเลยครับคาฟู ทักทายเพื่อนเก่าครับ บอลฉลับออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของคุณทีมครับ เดวิดเบคแฮมปั่นเข้าไปโฉบอุ้ยแถวสองมีเก็บครับเจอลาดพักตังแล้วยิงเลย เตะอัด ใครคือผู้โชคร้ายน่าจะเป็นคาร์ลอสครับแล้วปั่นลูกนี้ฉลับ บอลเข้ามือของปีเตอร์เช็คครับ โดนไวไปหน่อยครับจะแก้ไขยังไงครับ ที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มด้วยนะครับ เกมเริ่มแผ่วลงนิดนึงครับ โรเบโตคาร์ลอส เอามีดักรออยู่แล้วครับเอาละฮะ ตั้งตัวได้แล้วอ้าวจะจ่ายไม่ดีครับเจอราร์ดเข้าทางตอเรสลูมินิเก้ จะคืนตอเรสก็เสร็จวีล่าวีล่าก็โดนฉกจากด้านหลังเหมือนกันลูมินิเก้ไปขโมยมาให้โยนครับเติมขึ้นมาโฮเพเยอร์ยิงลูกนี้โอ้โห ประตู ปีเตอร์เช็คไม่ได้เซฟเลยครับ ประตูที่ห้าของคุณภูครับ ดู โอ้สอดขึ้นมาแล้ว ไม่มีใครวิ่งตามมาครับ แล้วยิงแต่ละลูกนี่คือ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับปีเตอร์เช็ค ยิงนี่คือเบียดเสาเกือบทุกลูกเลย เบคแฮมวางเบือนกันครับแล้วได้หลุดเหมือนกันแต่ว่ามุมไม่มีเปิดเข้าไปแปะเน้นๆติดเซฟปีเตอร์เช็คโอ้โหแต่ปีเตอร์เช็คฝั่งนี้เซฟได้ ยิงไปตรงตัวไปหน่อยครับยังไม่ได้ประตูที่สองครับคุณดีม แล้วจะโดนคุณภูสวนเลยครับออกริมเส้นครับ ลูมินิเก้ลูมินิเก้แคมเบลต้องวิ่งตามไปแล้วครับแบ็คขวามันหลุดไปแล้วจ่ายเข้ามาตอเรสยิงโอ้โห หกประตูต่อหนึ่งครับ ไปแล้วไปเลยไปเยอะเหลือเกินครับ โอ้ อะไรครับเนี่ย เบาได้เบานะครับ <laughs> สามสิบสี่นาทีหกหนึ่งครับเป็นสกอร์ที่เหลือเชื่อจริงๆครับ โอ้แล้วแหม กระทบต่อความมั่นใจด้วยนะครับจ่ายพลาดไปเลยครับคุณดิมโยฮันครับให้ตอเลสข้างในมีลุงรออยู่แล้วครับตอเลส fake shot หนึ่งจังหวะโดนเบคเคนบาวเออร์ครับดักได้ เบคแฮมแต่เวลายังมีอีกเยอะนะครับก็ต้องสู้เต็มที่ฮะตอเลสให้ลูมินิเก้ม้วนครับ โยฮันครับเบิร์นมาซ้ายเอาละครับเฟอร์นันโดตอเรสหลุดไปข้างในมีลุงรออยู่ลุง ย้อนหลังไปหน่อยครับแต่จ่ายตรงนี้แก้ไขมาได้ซะด้วยครับคุณภู ไม่ได้ครับ จังหวะไม่ดีครับ แล้วไหลการ จับยาวครับเสร็จเลยเอาละฮะมาอีกระลอกหนึ่งครับคุณดีมขอประตูที่สองก่อนก่อนอื่นนะครับโยฮันครับลูมินิเก้ปล่อยบอลไหลแล้วอืมไม่ได้ครับ โอ้แนวรับของคุณภูยังป้องกันได้หลายจังหวะนะครับ แล้วก็ยังเซฟได้ด้วยมาดูจังหวะของตอเลสฝั่งนี้ฝั่งนี้มุดมุดไปมุดมุดไปจะยิงให้ได้ครับไม่ได้ ถ้าเข้าอีกลูกหนึ่งนี่คือขนาดนี้ก็เหลือเชื่อแล้วนะครับ ทดสองนาทีนะครับเพสุดท้ายของครึ่งแรกเจอราด จะได้หรือเปล่าจะได้สกอร์เพิ่มหรือเปล่าครับคุณทีมเจอราดขวาสุดมีเติมเมาดีนี่ข้างในมีใครหรือเปล่าไปกันเยอะๆโขกลูกนี้ชนกัน <laughs> ซ้ำลูกนี้ <laughs> ได้ลูกที่สองนาทีนะครับคุณดีม โอ้โห ได้อีกหนึ่งลูกก่อนจบครึ่งแรกก็ยังดีนะครับโขกดอกแรกชนคานครับ ไม่ได้ติดเอ่อไม่ได้ติดเช็คนะฮะติดคานครับ <laughs> ไม่ได้ติดเช็คก็ติดคานนะไม่ใช่โอลิเวอร์คานนะครับคานบนฮะ จบครึ่งแรกแบบสกอร์เหลือเชื่อครับ โอ้หกประตูต่อสองคุณภูมิมีโอกาสยิงไปถึงหกครั้งเข้ากรอบหกครั้งเป็นประตูทั้งหกครั้งไปเลยปีเตอร์เช็คฝั่งของคุณดีมไม่สัมผัสบอลเลยครับลูกเซฟไม่มีเลยครับมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อครับเล่นเร็วเลยครับงัดลูกนี้ลูมินิเก้โอ้ยฉลับนิดนึงครับบอลลึกไปเข้ามือของปีเตอร์เช็คฝั่งของคุณภู เวลาที่เหลืออาจจะลำบากหน่อยครับคุณดีม เสียไวเสียต่อเนื่องไปหน่อยนะฮะ แต่ว่ารอบที่ผ่านๆมารอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มรอบสิบหกทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์นี่คือแบบ ก็เส้นทางผ่านมาเยอะเลยครับแล้วเกมนัดชิงมันนัดเดียวจบด้วยมัน ไม่มีแก้ตัวนัดสองด้วยนะครับพลาดแล้วอาจจะพลาดรัวไปหน่อยนะครับนัดนี้ <laughs> โรเบโตคาร์ลอสครับได้เปิดคอสเข้าไปติดอกของมาลดินี่ครับยังได้อยู่ครับเบคแฮมเอาละฮะคุณดีมเก็บบอลได้เลยครับลูมินิเก้มองหาตอเลสครับงัดลูกนี้โอ้โหแม่นซะด้วยไปฮะอยู่ที่ตอเลสนะครับ speed ไปโอ้โดนดึงนิดนึงยังไปต่อได้มุมไม่มีฮะมุมไม่มีวนกลับมาก่อนเบคแฮม ข้างหลังมีเพื่อนขอบอลแล้วครับเบคแฮมยังพยายามฝืนวนไปฝืนไปจนได้ครับไปจนได้เอาก้นบังแล้ว เปิดเตะอัดไปก่อน <laughs> เป็นลูกเตะมุม ยังได้เตะมุมครับ เบคแฮมปั่นเข้ามาข้างในได้โขกไหมมันมีตัวเฝ้าอยู่แล้วโอ้โหงัดลูกนี้ <laughs> ชกออกไปก่อนกับปีเตอร์เช็ค จะได้นี่ลำบากลำบนเหลือเกินครับคุณดีม ประตูที่สามเล่นลูกสูตรหน่อยโอ้ยรู้ทันครับลูมินิเก้ชกมาแล้วต้องระวังด้วยครับนู่นเลยฮะเปิดไฟสูงรออยู่แล้วครับตอเลสยกมายกมือขอบอลอยู่แต่ยังไม่จ่ายครับลูมินิเก้ ข้างในครับเล่นกับลูมินิเก้ครับข้างในอีกคนหนึ่งเบคแฮมมีให้ที่ตอเลสผมรอมานอนแล้วโอ้โหได้เซฟเลยครับปีเตอร์เช็คของคุณดีม <laughs> ปีเตอร์เช็ค ได้เซฟสักทีฮะฝั่งของคุณดีม ยิงซ้ายลูกนี้ ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณภูนะครับ เดวิดเบคแฮม ปั่นเข้าไปได้โขกเต็มหัวอู้ติดมือจังหวะแรกครับแต่แม่เก็บบอลไม่อยู่ครับปีเตอร์เช็ค โอ้โหเจ็ดประตูต่อเท่าไหร่สองนะครับ ดูครับโอ้ยมันโดนขาหรือลอดขาหรือเปล่าดูไม่ทันนะ โอ้ตรงตัวครับแต่ว่าเซฟไม่อยู่ครับปีเตอร์เช็ค โอ้โหฝันร้ายเลยครับปีเตอร์เช็ค จังหวะของคุณดีมครับหมุนแล้วงัดตรงนี้ก็แม่ ไม่ผ่านเวียร่าครับมงเช็ดคืนไปที่ปีเตอร์เช็คนะครับ โอ้โหเป็นสกอร์ที่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็น คู่ชิงชนะเลิศนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ เส้นทางของทั้งคู่ในตั้งแต่รอบคัดเลือกนะคุณดีมนี่คือรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มจนถึง นัดชิงนี่คือแพ้ไปนัดเดียวนะครับที่เหลือชนะรวดนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะคือแพ้ไปนัดเดียวในรอบแบ่งกลุ่มที่เหลือคือชนะรวดมาเลยนะครับส่วนคุณภูนี่คือ เอ่อยังไม่แพ้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณภูชนะนัดนี้ได้แล้วก็ครองแชมป์นี่จะเป็นแชมป์ที่ไร้พ่ายเลยนะฮะแข่งตลอดซีซั่นไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่มีเสมอไปสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแทงลูกนี้ไม่ได้ครับลูมินิเก้ โอ้สถิตินี่คือใกล้เคียงกันเลยนะครับ ผลงานในซีซั่นนี้นะแต่ อาจจะพลาดไวไปหน่อยนะครับคุณดีมพลาดแล้วไปยาวเลยครับ เวลาที่เหลืออยู่ก็ต้องสู้เต็มที่เลยครับจะได้ประตูเพิ่มหรือเปล่าฮะ ผลการแข่งก็เรื่องหนึ่งนะสู้กันเต็มที่ฮะเวลาที่เหลืออยู่ เป็นใครก็ต้องแบบนั้นแหละครับ ลูมินิเก้โอ้โหฉีกออกมารับบอล ริมเส้นครับ ให้ที่ตอเลสโอ้โหแต่แต่งสวยมากแล้วยิงซ้ายโอ้โห ถากไปเหมือนกันแล้วครับใกล้เคียงทีเดียว ดูจังหวะดึงของตอเลสครับสวยมาก ดูดเนี่ยดึงแล้วแตะหลบโอ้โห หามุมยิงจนได้นะครับ กะจะเอาประตูเพิ่มซะด้วยฮะ สกอร์ขนาดนี้ก็ยังมีกฎหยุดเกมนะครับเปลี่ยนตัวสำรองในช่วงท้ายเกมครับก็เล่น จังหวะต่อจังหวะไปนะครับไม่ต้องไปสนใจสกอร์สู้กันเต็มที่ครับ คุณภูจะเปลี่ยนสามประสานหน้าตัวสำรองลงมานะครับ โรนัลดินโญ่นะครับไมเคิลโอเว่น แล้วก็มาโกฟานบาเทนนะครับ มีเวลาอีกสิบห้านาทีครับ คือมาลุ้นกันก่อนว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าแต่จะตามทันหรือเปล่านี่โหคงยากเหลือเกินบอลออกข้างไปฮะเป็นลูกทุ่มของ คุณภูครับคาฟู โรนัลดินโญ่ครับหมุนเบคแฮมยกมือขอบอลครับโอเว่นเล่นกันกับจะให้ฟานบาเทนครับ เอาละครับเป็นโอกาสของคุณดีมทำเกมขึ้นมาบ้างโรมาริโอโรนัลดินโญ่ฟานบาเทนโอ้สามประสานตัวสำรองก็เปลี่ยนสามตัวเหมือนกันแล้วครับสามประสานหน้าจ่ายฉลับ ฉลับแล้วบอลไปเข้าทางคุณภูเหลือสิบนาทีสุดท้ายครับไมเคิลโอเว่น โอเว่นรอดึงแล้วให้ทางซ้ายครับเบคแฮม fake shot หนึ่งจังหวะแต่วนมาแต่ว่าเข้าเหลี่ยมของมาลดินี่ครับ เอาละฮะฝากแล้วไปขวามีไปแล้วครับเอาละฮะฟานบาเทนข้างในมีโรมาริโอครับฟานบาเทนเปิดเข้าไปไม่ถึงโรมาริโอครับไปติดเวล่า อืก็ยังไม่ได้ประตูที่สามครับคุณดีม เอาละฮะจ่ายติดเหมือนกันไม่ต้องไปสนใจสกอร์ครับเล่นไปก่อน เวล่าโยกโอ้ยโยกไม่พ้นแล้วครับโรนัลดินโญ่ขโมยมาโอเว่นเบิร์นต่อทันทีครับฟานบาเทนแตะหลบฟานบาเทนกวาดให้กับโอเว่นลูกนี้แปดประตูต่อสองโอ้โห เอาลูก ที่แปดจนได้นะครับคุณภู สามประสานหน้าครับหยุดไม่อยู่ต้องชมฟานบาเทนด้วยนะครับล้มไปแล้วยังจ่ายให้กับโอเว่นได้ แปดประตูต่อสองครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าแค่นั้นนะครับส่งย้อนไปโอ้โหเหมือนส่งคืนโอเว่นเลยครับโรมาริโอฝั่งของคุณดีมแล้วไปอีกแล้วครับเบบี้โกไม่ได้ฮะติดแคมเบล ทดสองนาทีครับ เนี่ยซีซั่นฟูลตำนานจะเป็นนัดชิงที่ไม่เคยมีสกอร์นี้มาก่อนนะครับในรอบ ชิงชนะเลิศนะครับ <laughs> จบครับโอ้โหยิงกันไปสิบลูกดูเหมือนเยอะคือสกอร์เยอะเนี่ยไม่แปลกนะครับผมอาจจะมี คู่ชิงนัดอื่นที่ ห้าห้าหกหกเนี่ยเคยมีนะยิงกันเยอะเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยแต่ว่าสกอร์ห่างกันแบบนี้ แปดสอง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับแหมพลาดแล้วพลาดรัวเลยครับคุณดีมสุดท้ายนะครับคุณภูคว้าแชมป์ บี ซี แอล สมัยที่สองได้สำเร็จนะครับและที่สำคัญซีซั่นนี้นะครับเส้นทางของเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายนะครับสุดยอดจริงๆครับส่วนคุณดีมนะครับมาถึงรองแชมป์ก็สุดยอดเช่นกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ